เวลาที่คนส่วนใหญ่พูดถึงออสเตรเลีย ภาพที่โผล่ขึ้นมาในหัวก็คงจะเป็นตึกและฟ้าโอเปร่าเฮาส์หรือชายหาดที่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ถ้าเราบอกว่ามันมีออสเตรเลียอีกมุมหนึ่งที่แทบไม่มีใครเคยเห็น ที่นี่คือเพิร์ธเมืองหลวงที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก
สวยแบบ เออ อึ้งจริงว่ะ
และวันนี้เราจะขับรถฝ่าใจกลางทวีปออสเตรเลียไปกว่า 700 กิโลเมตรเพื่อค้นหาความสวยงามแล้วก็สิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เราออกเดินทางกันจากเพิร์ธในเช้าวันที่บินไปถึง มุ่งหน้าไปสู่เมืองชายทะเลที่บางคนถึงขั้นขนานนามว่าเป็นชายหาดที่สวยที่สุดในโลก แต่เราเลือกขับรถมาในพื้นที่ที่ตัดกลางทวีปแบบไม่ได้เลียบชายหาดเพื่อที่จะได้เห็นออสเตรเลียในมุมมองที่แปลกแตกต่างจากนักท่องเที่ยวคนอื่น เส้นทางสายนี้ตรงมากตรงดิ่งจนแทบมองเห็นขอบโลกสองข้างทางคือไม่มีอะไรเลยนอกจากพื้นที่โล่งกว้างที่ทำให้เรารู้สึกเหงากันนิดๆตัวเล็กกันหน่อยๆจิงโจ้ที่ตายบนถนนเรียงรายไปตามไหล่ทางมันเตือนให้เรารู้ว่าที่เนี่ยยังธรรมชาติสุดๆเลยแล้วเราก็มาทีหลังธรรมชาติเหล่านี้นะแล้วเราก็เจอกับนกและแมลงมากมายมีนกหัวสีชมพูแปลกประหลาดตาที่โผล่มาในที่ที่เราไม่คิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ และแล้วเราก็มาถึงจุดพักแรกกัน Lake King เมืองที่มีแค่ป้ายชื่อกับโมเตลเก่าๆที่ไม่มีใครได้เห็นในโซเชียลมีเดียแน่นอน มีแค่ร้านอาหารแบบ tavern ของโมเตลแค่นั้น ไม่มีปั๊มไม่มีคนแทบจะไม่มีอะไรเลย
นี่ตอนนี้มาอยู่ที่แบบโมเทลใจกลางอะไรก็ไม่รู้ขับรถมาไม่มีอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวแล้วก็ฟังเสียงนกดิ แล้วก็มีโมเทลอันนี้ค่ะแต่เราจะพาไปดูห้องว่าพักโมเทลที่นี่เป็นยังไงที่เนี่ยต้นไม้ใบหญ้าส่วนใหญ่เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนแคคตัสอะเป็นเหมือนกระบองเพชร นี่ห้องนะ ก็คือแบบมีเก้าอี้มันก็จะมีแบบรอยเลอะนิดนึงพรมก็จะมี รอยนิดนึง แล้วก็มีโต๊ะเขาก็จะเก่าๆลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาเป็นโมเทลอะแหละ เขาก็คิดคืนละ 3,000 กว่าบาทเนาะ
เขามีชา มีกาแฟ มีอะไรให้เรา
ชากาแฟมีตู้เย็นให้เอาเป็นว่าครบแต่เราไม่กล้ากินเราไม่รู้เขาคิดเงินอะไรบ้างไม่คิดอะไรบ้างเขาก็ไม่สื่อสารค่ะมีทีวี มีเตียงนอนได้ทั้งหมด3โอ้โหเตียงเยอะเนาะ ก็ทุกอย่างครบแหละแล้วก็ห้องน้ำก็เบสิกไม่แย่นะไม่ได้แบบมีกลิ่นอะไร
อืม
เป็นอย่างเงี้ยน้ำก็ร้อนดีหลับสบายมากจริงเพราะว่าที่นี่มันเงียบมีแค่แอร์ฮีเตอร์เราเปิดฮีเตอร์เนาะดังมาก
<laughs>
แต่เราอุดหูเราก็หลับสบายเลย
โอเค
หลับไป9ชั่วโมงเลยค่ะ
ดีครับ
เวลาคืนก็เขาบอกให้คืนแบบนี้เลยเขาเขียนเอาไว้ ส่วนคนนู้นล้างรถค่ะ เพราะว่าแมลงเต็มเลยค่ะ
แล้วแบตเตอรี่รถไฟฟ้าก็บังคับให้เราต้องแวะจอดในเมืองที่น้อยคนนักจะเคยได้ยิน เป็นเมืองเล็กๆที่เวลาเดินช้ากว่าที่อื่น
Ravensthorpe.
มาชาร์จแบตอีกแล้วค่ะ วันๆเที่ยวกับเทสลาก็คือ วันๆชาร์จแบตอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมาก แบตหมด ขับรถไกล เดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยมากลับมาเอารถ ก็คือเมื่อเช้าออกจากโรงแรมเสร็จก็ขับมาแวะเมืองที่แบบเป็นทางผ่านแหละ แล้วก็หาว่าเมืองนี้ควรจะต้องมี charger ที่แบบเร็วอ่ะ
อืม
ไม่งั้นก็ มันจะชาร์จช้ามาก เราก็เลย ชาร์จกันที่นี่นะฮะ
ที่ไหนไม่รู้
Levenstorp
In nowhere
จริงแบบแต่ตรงนี้มี town hall นะ ตรงนี้มี town hall ข้างหลังเป็น art studio แล้วเรากำลังจะเดินไปดู โบสถ์ ก่อนไปร้านอาหารนะ ที่ออสเตรเลียจริงๆอากาศมันหนาวนะ คือแบบ 16-17 องศา แต่ว่าแดดมันแรงมาก คือคนนี้นะคะ ถึงขั้นไม่ต้องใส่ชุดเสื้อหนาวเลยอะแต่สำหรับเราอะ คือเนี่ยพอมาอยู่ใต้ที่ร่มแบบเนี้ย มีร่มไม้อะเย็นเลยนะ หนาวเลย เพราะฉะนั้นก็แบบต้องใส่เสื้อเป็น layer layer แบบถอดเข้าถอดออกได้ตลอด นี่โบสถ์นี้เขาบอกว่าสร้างด้วยเงิน 92 เหรียญ
อืม
คือเขาเขียนไว้ว่าแบบไอ้ผู้รับเหมาอ่ะ คือแบบ bid ได้ด้วยเงิน 92 เหรียญ สร้างด้วยเหล็ก ไม่ใช่ไม้
อืม
คือมันเป็นที่ที่แบบสมัยก่อนเขาเป็นที่รวมตัวของหมู่บ้าน แล้วก็แบบมาทำกิจกรรมกันรื่นเริงด้วย
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ใหญ่เนอะหมู่บ้านเล็ก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่น่าจะหมู่บ้านเลยเมื่อก่อนก็ไม่กี่คน แล้วว่าจุได้ประมาณ30คน
แล้วก็มีคนนึง เดินมาจากฟาร์ม 16 กิโลเมตร
<chuckles>
เพื่อมาแบบฟัง ดนตรีที่นี่ แต่เขายังดูแลดีอยู่นะ ดอกมงดอกไม้สวยงามมากๆเลยอ่ะ
ก็ยังดูแลอยู่ก็มีคนเฝ้าก็
หมู่บ้านนี้น่ารักว่ะ
แต่ว่า
ไปดูว่าอาหาร ร้านอาหารก็น่ารัก
อ่ะ
ร้านอาหารคือเหมือนแบบร้านอาหารริมทางของในหนังอเมริกันน่ะ
อ่าใช่
ใช่หมดเยอะที่นี่ ต้องไปดูว่าร้านอาหารเป็นไง เมืองนี้น่ารักมาก แล้วก็เก่าแก่มาก ซูเปอร์มาร์เก็ตเจ๊ง มันแบบ มันเก่าแก่แต่ว่าคนมันน้อยเงียบกริบเลย หรือเป็นเพราะวันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่รู้ อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันไม่แห้งนะ ข้างในมันเป็นแบบ
เกรวี่เหรอ
เหมือนซุปอะ เออ มันเหมือนเกรวี่ใช่ เป็นเนื้อบด
น่าเป็นเนื้อชิ้นเนาะจะดีกว่านี้เยอะเลย
มีชีสมีพริกอร่อยเลย
ร้านอาหารปิดตั้งแต่ 3 โมงเย็นแต่อาหารที่นี่โคตรอร่อยเลย บางทีสิ่งที่ดีที่สุดมันเกิดขึ้นเมื่อแผนมันไม่เป็นตามที่เราคาดคิดนะเราคิดว่าเมือง
Ravensthorpe.
โคตรจะมีเสน่ห์
เมืองนี้น่ารัก
ก็น่ารักดีเงียบ
แต่มันเงียบมากก็คือแบบที่เที่ยวไม่ได้เยอะอะมีที่กิน
ๆมาแล้ว
มีร้านขนม มีร้านกาแฟ
อ่า
มี museum ด้วยนะที่เราไม่ไป
เออเออใช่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 
แล้วก็มี church แต่ก็แค่ได้ดูๆอ่ะ ก็คือถ้าผ่านมาควรแวะ แต่ถ้าผ่านไม่ผ่านอ่ะ
ถ้าไม่เข้าเออไม่ได้เข้า
ไม่ ต้องขับรถมา
ถ้าเข้ามามันจะต้องทำใจนิดนึง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ค่อยมีอะไร
คือนานๆทีจะเจอเมืองแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้คือเป็นเมืองที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แต่มันก็มีธรรมชาตินะถ้าสนใจเรื่องธรรมชาติแบบเป็น reserve nature อะไรเงี้ยดูแกงกะรูนอนอยู่ริมถนน
โอ้ มีจิงโจ้ตุยเต็มเลยนะ ก็คือคิดว่า
สี่ตัวแล้ว
ถ้าเกิดเข้าไปเดิน trail อ่ะ
อืมมีคนมาชาร์จกับเราเลยว่ะ
สงสัยมันจะมีจิงโจ้อ่ะ โอเค ต้องรีบกลับไปเอาเทสลาก่อน เพราะว่า
แพงมาก
แพงมาก ถ้าจอดอยู่นิ่งๆอ่ะ คือหมายความว่าเราอ่ะ ก็กะเวลาแล้วมัน 45 นาทีใช่ไหม เราก็รีบเดินไปกินข้าว แต่มันชาร์จเสร็จเร็วมาก
ครับแต่เร็วเกิน
อันนี้เป็นชาร์จที่เร็ว เสร็จปุ๊บ มันขึ้นมาเลยเว้ยว่าในแอปอะว่าคิดราคานะ idle time คือแบบจอดอยู่นิ่งๆ โดยที่ไม่ได้ชาร์จอะนาทีละ1เหรียญ นาทีละ20 บาท
ใช่
แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะที่ชาร์จมันมีน้อย
จริง
คนเขาก็ต้องแบ่งๆกันใช้ เราถึงแล้วล่ะ
Side by side, our fears are done. All the good times
วันนี้เป็นวันที่เราขับรถยาวอีกหนึ่งวัน ใช่ไหมคะ
ยาวทุกวันอ่ะ
ขับรถยาวทุกวัน เพราะว่ามันอย่างนี้ คือปกติคนที่เขาเที่ยวเพิร์ธกันแล้วแบบไม่ต้องขับรถโหดขนาดเนี้ย เขาก็จะอยู่กันแต่ในเพิร์ธใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่าไปเที่ยวใกล้ๆเนี่ย เที่ยวใกล้ๆ
มาร์กาเร็ตริเวอร์อะไรเงี้ย มาร์กาเร็ตริเวอร์อะไรเงี้ยมันก็จะไปใกล้ๆหน่อย
แต่ว่าเราอะไปทางตะวันออกไปทาง Esperance แล้วมันก็เลยแบบขับรถยาวมาก แล้วก็เมื่อวานกับวันเนี้ยคือเป็นวันขับรถ คือจริงๆไม่ได้มีจุดหมายปลายทางที่จะแบบเที่ยวอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ ก็เลยเป็นวันที่ขับรถยาวๆ ชาร์จแบตเทสลากันเพลินทุกวัน วันละหลายรอบเลยค่ะ แต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ในเมืองและเมืองริมทะเล แต่ก็ต้องขับรถยาวจากที่เมื่อคืนมาเนี่ย ก็ต้องขับกัน 2-3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง ก็เลยนั่งรถยาวๆ วิวก็จะคล้ายๆเดิม เป็นไงคะวิว
นี่เราออกจากเพิร์ธแล้วใช่ไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม มีแต่ป่าที่เป็น reserve nature แล้วก็มีเหมือนเป็นฟาร์มข้าวสาลีป่ะ น่าจะอย่างนั้นฟาร์มแกะฟาร์มวัวอะไรเงี้ย แล้วก็เหมืองมัน Midwest มันจะเป็นพวกนี้ซะเยอะครับมันจะไม่ได้โซนที่มีหมู่บ้านอะไรเงี้ย ไม่ได้มีแบบเป็นชุมชน เออ เพราะว่าชุมชนจะไปตั้งริมทะเลซะส่วนใหญ่
แล้วมันก็แบบหญ้ากับต้นไม้เขาก็จะเป็นเหมือนแบบแห้งๆแห้งแล้งอ่ะเรารู้สึกว่ามันเหมือนทะเลทรายแต่ก็ยังไม่ถึงกับทะเลทรายคือยังมีใบไม้อยู่หลอมแหลมแต่ใบไม้สีน้ำตาลแดงๆส้มๆเหลืองๆแล้วก็ดินบางที่ก็คือเป็นสีขาวด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมืองที่ผ่านมาเยอะหลังจากผ่านมาทาง Ravensthorpe แล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมืองแบบเยอะเราดู ChatGPT บอกว่าเป็นเหมืองนิกเกิลนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเมืองเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน อีก 200 กิโลผ่านไปเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง เป็นเมืองชายฝั่งที่บางคนเขาขนานนามว่ามีชายหาดที่สวยที่สุดในโลก
Esperance.
ที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ วันอาทิตย์ปิดหมดเลยด้วย แบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะปิดคือเป็นห้างเหมือน community mall เล็กๆอ่ะแล้วเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบชื่อดังด้วยนะคือชื่อ Woolworths คือเหมือนแบบ Tops อะไรอย่างเงี้ยของคือแม่งปิดวันอาทิตย์งงเลยจ้ะว่าแบบแล้วฉันทำอย่างไรนะร้านกาแฟยังปิดวันอาทิตย์
Cloud 11 Esperance ปิดเปิดวันอังคาร
โห
7:30 อันนี้เปิดพรุ่งนี้
สุดยอด
7 โมง
คือเหมือนวันอาทิตย์เขาแบบคือไม่รู้เกี่ยวกับการที่เขาเป็นเมืองคริสต์แล้วเขาเป็นแบบเมืองเล็กๆหรือเปล่าอ่ะ
คาเฟ่อะนะ
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side,
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ร้านค้าส่วนใหญ่ปิดหมด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราจองที่พักแบบ Airbnb เป็นบ้านทั้งหลังที่มีครัวให้ทำอาหารเอง ลองมาดูกันซิว่าการซื้อวัตถุดิบที่ออสเตรเลียมันแพงแค่ไหน
What we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
ค่าเสียหายโดนไปทั้งหมด
317 เหรียญก็ประมาณ 6,500 บาทครับ แต่ก็เนี่ยของแค่นี้ 6,500 บาทดูดิ
ก็เราซื้อวิตามินนะ
<laughs> โคตรวิตามินเลย
นี่ตอนนี้เรามาอยู่บ้านคืนที่2ที่ Esperance ซึ่งเป็นเมืองริมทะเลดูซะก่อน ตรงนู้นทะเล คือที่นี่ริมทะเลจะเป็นพื้นที่ของสาธารณะเขาก็ไม่ได้ให้แบบมันจะไม่มีอาคารสิ่งปลูกสร้างใดๆแต่ว่าเถิบมาจากพื้นถนนนะมันก็จะเป็นที่พักร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วเราได้พักแบบที่เขาเรียกว่าแบบค่อนข้างริมเลนะของที่นี่เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน
Side Inside and through and through.
นี่เมื่อกี้ก็ต้องมาเอากุญแจจากตรงนี้ เสร็จปุ๊บ บ้านเขามีเหล็กดัดด้วยนะ แล้วกุญแจด้วยนะ นี่บ้านหลังนี้ชื่อว่า Seaside Suite ห้องน้ำ ความเจ๋งของห้องน้ำคือ
เรือผ้า
ใช่เครื่องซักผ้า อยากซักถุงเท้ามากๆค่ะ เสร็จปุ๊บ นอกจากนั้นบ้านก็มีข้างนอกให้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาทำกับข้าวกินกันที่ซื้อมาจาก IGA เมื่อกี้
We got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Esperance.
ถือว่าเป็นเมืองชายฝั่งที่ไกลจากทุกอย่าง แต่ธรรมชาติเข้าข้างสุดๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยมีทั้งหาดทรายขาวน้ำทะเลสีฟ้าที่เหมือนใส่ฟิลเตอร์สีมาแล้ว แต่ไม่เลยมันสวยจริงๆ และยังเจอจิงโจ้บนชายหาดเลยด้วยต่อไปเราจะพาไปเที่ยวเมืองนี้แล้วไปดูกันว่าอีกมุมหนึ่งของออสเตรเลียที่คนยังไม่รู้จักมากนักอ่ะมันน่าลองไปนะ
คลิป
Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away?